ไปแมนซิตี้
ครับ
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมเควินเดอบรอยน์ไม่ได้ลง
อ่า
ไปสืบทราบมาว่า อาเจียนฮะก่อนที่จะแข่งแค่1 ชั่วโมงครับพี่สิน
อืม
ไม่สบาย อย่างรุนแรง
เออ เอาจะว่าไปเดี๋ยวนี้นักเตะเขาเรียกว่าอะไรนะนักเตะมันดูกลายเป็นมีบาง ช่วงหลังอ่ะเหมือนนักเตะมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ท้องร่วงแบบนี้
อ่า อยู่ดีๆก็ป่วยอยู่ดีๆก็ท้องเสีย
ครับ
อยู่ดีๆก็แบบปวดหัวอยู่ดีๆก็ไม่สบาย มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะมันเป็นเพราะอะไรสภาพอากาศเหรอหรือว่าไง
เคสอื่นมันอาจจะต้องไปดูเรื่องความ การอาหารการกินหรือเปล่านะครับแต่ว่าเควินเดอบรอยน์เนี่ยแฟนซิตี้หลายคนเขาบอกว่าเวลารอบชิงหรือว่าเกมสำคัญสำคัญอะ
อืม
เดอบรอยน์ชอบเป็นแบบนี้นะคือเจ็บรอบชิงมาประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะ
อืม
UCL เนี่ยแล้วนัดเนี้ยก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วแต่คงไม่สบายจริงๆหรอกเพราะว่าหน้าตาเขาตอนที่ เดินมากับลูก้าโมดริชหน้าแดงมากเลย
เดินลงมาใช่ไหม เออที่มาขอแลกที่มาขอเสื้อใช่ไหม
ใช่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  หน้าแดงมากเลย
โอ้โหแต่เมื่อคืนขนาดไม่มีเดอบรอยน์นะ
นะครับ
ก็สุดยอดทั้งมาดริดสุดยอดทั้งแบบ
ใช่ <coughs> แบร์นาโดเก่งมาก
โอ้โห แน่นอนจริงเมื่อคืนชอบไอ้เนี่ยมันเนี่ย อืม วินิซิอุสคนหนึ่งและ
อ๋อ
อีกคนหนึ่งคนที่ยิง ลูกเสมอ ไอ้บันเบเด้
โรดิโก้ อ๋อเฟเดบาเบเด้ลูก 3-3
โอ้โห
หวดเต็มข้ออ่ะ
อย่างมัน อย่างมันแล้ววินิซิอุสนี่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ วินิซิอุสนี่คือแบบ คือ vision ต้องแบบสุดยอดจริงอะ
ใช่
คือแม้ว่าจูดเนี่ยจะฉายแสงมากกว่าในฤดูกาลนี้นะแต่ว่านักเตะอย่างวินิซิอุสที่อยู่ในแนวรุกเนี่ย
ครับ
บอกเลยว่าทีมตรงข้ามเหนื่อย เหนื่อยจัด เออ
อ่ะทีนี้
ครับ
นักเตะแมนซิตี้ ไปบ่นเบนาบิลไว้พี่
จริงเหรอ
บ่นว่าซานติโก้เบนาบิลรอบนี้สนามคือแย่มากเลย
เออ
สนามไม่ดีเลย
ฮะ จริงเหรอ
ซึ่งทางฝั่งของเป๊ป ก็บอกให้นักเตะนะเลิกบ่น
อืม
เขาบอกว่าจริงๆปกติในสนามเนี่ยยิ่งกว่าพรมยิ่งกว่า carpet อีก
อ่า
เพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องทำคือต้องปรับตัวกับทุกๆสิ่งให้ได้
อ๋อ
ก็ต้องเล่นให้ได้
แล้ววงในเขามีไหมว่าคืออะไรอยู่ดีๆเกิดอะไรขึ้นทำไมนักเตะถึงบนสนามเขาทำอะไรเปลี่ยน
จาก
หญ้าน้ำชุ่มหรือว่ายังไง
ผมว่าจากที่ดูคือแมตช์นี้ดูหญ้ามันแห้งมากเลยนะ
อ่า
ปกติบอลยุโรปอะหญ้ามันจะไม่ขนาดเนี้ย
อ่า
เขาไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นไหมพี่เห็นไหมมันเอาตามตรงเมื่อวานมันก็แตกต่างไปจริงๆแล้วไม่รู้ว่าการปิดหลังคามีส่วนอะไรบ้างหรือเปล่านะ
อืม
นักเตะก็มีสะดุดหลายรอบแต่ว่าเป๊ปก็ตามสไตล์เขาบอกคุณต้องปรับตัวได้ทุกอย่างถ้าอยากเป็นแชมป์
อืมแต่คุณลองดูดีๆนะแมนซิตี้นะคือเราไม่รู้ว่าคุณผู้ชมยังติดภาพ
อืม
เหมือนคุณผู้ชมยังติดภาพแมนซิตี้กับรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่แบบถึงแม้ต่อให้เขาได้แชมป์นึกออกปะ
ครับ
คนก็ยังติดภาพว่าแมนซิตี้กับการเจอทีมใหญ่ทีมหลัก ทีมพวกที่เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกบ่อยๆเก๋าๆเนี่ยซิตี้จะไม่รอดแต่ว่าเมื่อคืนเขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะว่า
อืม ครับ แซงด้วยซ้ำจาก 2-1 แซง 3-2 อ่ะ
แล้วเขาไม่มีเดอะบรอยน์นะเมื่อคืนน่ะ
วาดิโอฟิลโฟเดนยิง
โอ้โห
สุดงามเลยอ่ะ
คือเราต้องเปลี่ยนมุมมองของการมองแมนซิตี้ในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้แล้วนะ
ใช่
โอ้ไม่งั้นนี่ แบบเหนื่อยอะทีมที่เจอดูมาดริดเมื่อคืนดิ
อืม ครับ แล้วก็
ลิ้นห้อยอะ
อย่าลืมว่าเขาเป็นแชมป์มาแล้ว
ใช่
เมื่อฤดูกาลที่แล้ว
มันเหมือนปลดล็อกไปแล้วอะ
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็การไปเล่นในรายการนี้มันแบบ ได้หมดใครก็ได้
อืม อืม
ดูเกมกับมาดริดเมื่อคืนก็ได้แต่แนะนำให้คุณผู้ชมไปหา full match
สนุกทั้งสองคู่เลย
จริงๆนะ
ครับ
น่ามันมากนะครับ
อืม
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ